สวัสดีครับพบกับเจนเจอนะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับเซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลาเป๊ะเลยทีเดียวนะส่วนโคโรโบตามนี้เลยครับ Goblin Slayer นะครับตัวเกมแจก Archer นะก็คือตัวนักธนูนะครับแสดงว่าตัวในกาชานะครับก็จะมี Goblin Slayer นะครับ Priestess นะครับนักบวชหญิงนะครับแล้วก็ Shaman Dwarf แล้วก็น่าจะเป็น Wizard Priest ครับก็เป็นนักบวชชายนะครับเมื่อวานครับตามคำใบ้ที่เพจ LINE Rangers ทางการครับคือเขาก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะยาวเหยียดนะครับแต่ว่า keyword เนี่ยมันจะอยู่ตรงท้ายครับว่าคลาสของพระเอกเนี่ยบอกไม่ได้เพราะมันเป็นชื่อเรื่องคือแค่เนี้ยมันก็ชัดแล้วนะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมี Shaman มี Priestess นะครับแล้วก็มี Archer นะครับ5คนที่ไปพิมพ์ตรงๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็น Fate Stay Night หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเป็น Shaman แต่คนที่ทายว่า Goblin Slayer ก็มีอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยเอาคำใบ้แต่เมื่อวานเนี่ยคนทายที่เพจทางการว่าFate Stay Night เนี่ยเยอะมากเกินครึ่งเลยนะครับประมาณ 70% เนี่ย Fate ไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยครับมาขยายคำใบ้นะครับที่เพจตัวเองนะTKrangers Game Zone ครับว่ามีคนเคยทายมาก่อนแล้วนะครับคือเขาทายมาตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยบอกเสมอว่าเดี๋ยวนี้โคโรโบเนี่ยมันจะเริ่มเดาได้ง่ายขึ้นนิดนึงนิดนึงนะคือส่วนใหญ่จะมาจากสำนักพิมพ์เดียวกันค่ายเดียวกันครับเคย collab นะครับกับเกมอื่นๆของค่ายไลน์นะครับซึ่งนะครับ Goblin Slayer เนี่ยเป็นค่ายเดียวกับดันมาจิซึ่งดันมาจิเนี่ยมาเมื่อเดือนธันวาคมปี 63ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยมีคนทายมาแล้วนะครับและก็มีคนทายถูกมีคนทายถูกที่เพจทางการตามที่บอกนะครับแล้วก็บอกว่าคำใบ้เนี่ยต้องใช้แกดเชื่อมโยงนิดนึงอย่าไปทายตรงๆนะครับบางคนทายตรงๆก็เป็น Fate Stay Night นะครับเป็น Shaman บ้างนะก็สรุปเป็น Goblin Slayer นะครับเพราะตามที่บอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับโคโรโบหนึ่งในเกม LINE Rangers ก็คือดันมาจินั่นเองนะครับเป็นค่ายเดียวกันเขาเคย collab กันเองด้วยนะ รับเรียบร้อยครับตั๋วกาชานะครับส่วนฟุตบอลเดี๋ยวต้องมีคนถามเข้ามาแน่นอนนะว่าอ้าวไหนเมื่อวานเนี่ยใบ้ว่า มันเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ดู Ranger นิดนึงตามนี้เลยนะครับ Goblin Slayer นะครับ Priestess นักบวชหญิงนะครับShaman Dwarf นะครับแล้วก็ Wizard Priest ครับคือฟุตบอลเนี่ยถ้าคนไปดูคอมเมนต์เนี่ยจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมเนี่ยไปคอมเมนต์บอกมาตั้งนานแล้วนะว่ามันไม่เกี่ยวตอนที่เพจทางการเนี่ยเขาลงรูปของแดนใช่ไหมกับโคนี่กองเชียร์คือเขาแค่เกาะกระแสเฉยๆนะว่าเป็นวันปิดฤดูกาลของบอลอังกฤษคือผมคอมเมนต์ไปนานมากแล้วนะว่ามันไม่เกี่ยวนะแต่เมื่อวานเนี่ยผมเบี่ยงเบนความสนใจเฉยๆบอกว่าโคโรโบเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าดังใช้ได้ก็น่าจะใกล้ๆกับดันมาจิแหละก็ถือว่าดังเฉพาะกลุ่ม เรื่องนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเคยมีดราม่านะเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะ รุนแรงครับทั้งเรื่องของทางเพศบ้างครับทางการต่อสู้อะไรประมาณนี้นะ อ่ะก็แล้วแต่ความชอบครับ Ranger 5ตัวตามปกตินะคือในประกาศมีคนถามว่าเอามี4ตัวเหรอมี5ตัวนะครับเพราะว่าตัวแจกฟรีจะเป็น Archer ครับนักธนูครับ มาด้วยความสามารถใหม่นะครับ เฮือกสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับตัวไหนที่มีความสามารถเฮือกสุดท้ายเนี่ยคือฟันธงได้เลยว่าจะต้องเป็นตัวเก่งในรอบนั้นนะซึ่งก็น่าจะมี2ตัวนะครับอ่ะ Ranger ตามนี้ครับก็จะเป็นตัว buff คะแนนในเศษวิ่งนะครับ buff นะครับมีลดด้านธาตุ30 เปอร์อันนี้เจ๋งนะเพิ่มพลังโจมตี50 เปอร์อันนี้โอเคอยู่เหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวขอดู ตัว Ranger กันนิดนึงนะครับว่าเราจะตั้งเป้าหมายตามล่าตัวไหนกันดีนะครับส่วนเกียร์ก็มีค่าใหม่ด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูนะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะครับก็ข้ามไปก่อนนะครับ นักบวชลิซ่านะครับเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวชนใกล้มากนะครับแต่ก็น่าจะเป็นตัวชนใกล้สุดแล้วนะ buff หน้าป้อมแน่ๆล่ะนะครับก็เป็นเกราะเลือดครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับอีก skill หนึ่งนะครับก็ damage นะครับ โอ้โหดูแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะหรือว่าทาง crit จะมานะครับแต่ว่าความสามารถ hyper เนี่ยเป็น last attack นะครับตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อมาครับ Shaman Dwarf นะครับเป็นสาย ไหวพริบธาตุไม้นะครับ ระยะยืนก็ยังดูไม่ค่อยดีมากนักนะครับ skill ครับลดพลังโจมตีลดอัตราความแม่นยำโอ้โหดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ skill นี้นะครับ damage กระเด็นถอยหลังลดอัตราการหลบหลีกคือยังไงอะทาง crit จะมาหรือไงเนี่ยแล้วก็ความสามารถครับเป็น last attack โอเคงั้นแน่นอนเลยนะครับว่านักบวชหญิงกับตัวเอกนะครับจะต้องเป็นตัวที่มี อ้าวไม่ใช่ละสงสัยจะเป็น Goblin Slayer ตัวเดียวนะครับที่มีความสามารถนะครับเฮือกสุดท้ายนะครับ นักบวชหญิงนะครับ เป็นไหวพริบน้ำนะครับ ตำแหน่งยืนพอรับได้อยู่นะครับ skill หนึ่งนะครับฮิวเลือดนะครับหลบ skill ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ดีนะยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของทีมนะครับ skill นี้นะครับ stun ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบ skill คือเป็นตัวเชิง buff เลยอ่ะแต่จริงๆแบบนี้ได้นะเพราะว่าเขามีป่วนนะมีป่วนชะงักก็คือ stun นั่นเองครับ stun ทะลุอมตะเดี๋ยวค่อยรอดูว่ามันลึกแค่ไหนมีการข้ามหลังไหมนะครับความสามารถ hyper ครับ last attack นะครับความสามารถ buff กลุ่มจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับฉะนั้นตัวที่เก่งที่สุดเนี่ย แน่นอนครับตัวเอกครับ Goblin Slayer สายพลังธาตุน้ำ โอ้ยยังไงอะรอบนี้ไม่มีว่องไวเลยอะ โอ้โห ดูเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะแรกก็แบกด้วยนะครับ เป็นตัวชนใกล้นะครับรอบนี้ตัวชนใกล้เป็นธาตุน้ำโอ้จะดีไหมเนี่ยธาตุไม้ตัวเจ๋งๆมันเยอะนะ skill หนึ่งครับ buff หน้าป้อมแน่ๆนะครับอมตะฮิวเลือดนะครับแล้วก็สร้างเกราะเลือด อีก skill หนึ่งครับเป็น damage ทะลุอมตะนะครับแล้วก็เปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุผมว่าเฉยๆเลยนะครับ skill การเปลี่ยนธาตุเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะโอ้โห Ranger รอบนี้เนี่ยผมมองว่า ยังดูแค่เก่งธรรมดา ส่วนความสามารถ hyper นะครับเฮือกสุดท้ายนะครับ เมื่อ Ranger ตายเนี่ยจะไม่ตาย <laughs> เมื่อ Ranger ตายจะไม่ตายเป็นเวลา5วินะครับก็คือเมื่อพลังชีวิตหมดแล้วเนี่ยเขาจะยืนเป็นเฮือกสุดท้ายอีก5วินะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเป็นอย่างมากคือ5วิมันเพียงพอหรือเปล่านะ ในการที่จะยืนยื้อหรือว่าทำอะไรนะครับก็เลยมองว่า อ่ะใครขาดตัวชนแบบนี้ ก็โอเคหน่อยอ่ะ skill buff ก็โอเคนะคือผมมองว่าตัวนี้เนี่ยโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าถ้าไปเทียบแสงมืดเนี่ยก็จะเป็นพวก ทางป่วนนะครับอย่างเช่นตัวของโคนี่ นักพนันนะตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่า stun ป่วนเป็นเชิงป่วนแล้วก็เป็นเชิง buff Ranger แบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนานมากแล้วนะสำหรับตัว Ranger ที่เป็นตัวปกติที่ไม่ใช่แสงมืดนะ เดี๋ยวไปดูเกียร์นิดนึงมีกาชา point เดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ นึกว่าเอากาชา point ไปเปิด Ranger ตกใจนะครับเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดนึงนะครับ เวลาเราทักษะนะครับโอ้ลด cooldown skill นะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือค่าเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณเล่นๆดูนะครับว่าสมมตินะครับเป็น cooldown skill เนี่ย12 วิปกตินะครับลดไป 4.2 วินะครับ ลดไป 42% 12 ลบ 42% นะครับก็ลดไปประมาณ 7 วิเฮ้ยเยอะอยู่เหมือนกันนะก็จะทำให้ Ranger เนี่ยออก skill กันถี่อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งจากเกียร์เนี่ยค่าจากเกียร์เนี่ยมันถือว่าติดค่อนข้างจะดีนะถ้าสมมุติเป็นพวก5วิ5วินะครับลดไป 42 เปอร์โอ้โหลดเพียบเลยนะเฮ้ยถือว่าเกียร์ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าหลบ skill กับลดแร่นะครับนี่เจ๋งเลยนะ อันนี้ดูน่าสนใจมากเลยนะครับในส่วนของค่าเกียร์นะหลักๆเป็นลดแร่กันเพียบเลยนะครับ โซนเกียร์6ดาวนะครับเวทโจมตีนะครับ ใช้ skill ต้าน skill อันนี้โอเคอันนี้ถือว่าดีนะครับ ต่อมาช่องกลางนะครับ โอ้โหไม่มีพลังชีวิตเลยอะแล้วมันจะดีไหมเนี่ยช่องสุดท้ายไม่ค่อยดีนะครับมีแค่เกียร์อาวุธอย่างเดียวนะ6ดาวนะครับที่ค่อนข้างจะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ มาถึงเวลา ระทึกใจนะครับคือไอดีหลักก็ต้องเปิดก่อนนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเปิดถึงการันตี แน่ๆนะครับ เป้าหมายหลักนะครับ เอาตัวอะไรก็ได้อ่ะรอบนี้ก็คงจะเน้นรีวิวนะครับตัวที่จะติดทีมผมแน่ๆนะครับก็จะเป็นนักบวชหญิงออกแบบเจ๋งด้วยนะครับ คือมีคนถามว่าออกแบบดีไหมนะครับคือพื้นฐานเดิมเนี่ยมันออกแบบสวยอยู่แล้วนะพอเป็น Ranger นะครับก็น่าจะเจ๋งอยู่แล้วล่ะ จัดมาหน่อยฮึบ โอ้โห กระบวนการ7ดาวเปิดตัวมา ต่อเนื่องเลยนะครับ เป้าหมายของผมก็คือพระเอกนะ Goblin Slayer นะครับแล้วก็นักบวชหญิงต้องการ2ตัวนี้เป็นหลักนะครับอามิโกะตัวเก่าไปแล้วนะครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ โอ้โหตัวนี้ เละเลยครับ มูนอัศวินศักดิ์สิทธิ์โอ้โหแต่งตัวเริ่มดูดีนะเริ่มใกล้เคียง Goblin Slayer เข้าไปแล้ว ลูกเสือมาตลอดเลยครับ <laughs> ย่อยทิ้งหมดนะ โอ้โห7ดาวเพียบเลยอะ โอ้โหสงสัยนะครับ ไอดีหลักก็อีหลอบเดิมแหละบทจะมาเนี่ยเดี๋ยวมันมาไวเลยนะครับบทมันจะไม่มาเนี่ยเปิดยันการันตีเลยครับ แต่เดี๋ยวเปิดกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับไอดีหลักเนี่ยก็รอเพิ่มโอกาสจับคู่ส่วนเพิ่มโอกาสจับคู่เนี่ยผมก็จะไม่ทราบเวลาแน่นอนนะบางทีอาจจะมาคืนนี้4 ทุ่มก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะอีกสักวัน2วันนะก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสจับคู่ครับซึ่งคาดว่าคู่แรกเนี่ยน่าจะเป็น Goblin Slayer นะครับกับนักบวชหญิง ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันดูเจ๋งที่สุดนะ ของรอบนี้นะครับ เฮ้ย8ดาวเริ่มเยอะแล้วนะ จัดให้หน่อยนะ โอ้โหทักปุ๊บนี่7ดาว ปั๊บเลยนะครับ จะได้ไหมโอ้โหมูนนี่มาเยอะมากเลยทำไมอ่ะมันแต่งตัวคล้ายๆ Goblin Slayer หรือไงเนี่ย โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย อ่ะรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองไปส่องเกียร์เปิดสักทีหนึ่งแล้วกันนะยังไม่เพิ่มโอกาสเกียร์นะแต่ขอไปลองเปิดสักทีหนึ่งคือยังไงไอดีหลักเนี่ยผมเปิดถึงการันตีแน่ๆล่ะนะครับดูทรงแล้วเนี่ยไม่น่ารอดนะ ขอสักตัวหนึ่งเถอะให้มันสบายใจเปิดตัวมานี่ไม่เคยจะได้เรื่องเลยนะสำหรับไอดีหลักนะครับ เปิดมานี่แบบว่าเกลือหมดเลยนะครับ ติดมาสักตัวหนึ่งได้ไหม จบแล้วครับ จบแล้วดูทรงแล้วเนี่ย เป็นกลุ่ม Ranger เน่าเละเทะ มาตกที่เซตเราเฉยเลยอะ900 ruby ที่เก็บมาไม่ได้เก็บนะเก็บตัวหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ โอ้โหอ่ะเอาตั๋วกาชาเปิดทิ้งท้ายนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเปิดเกียร์กันสักเล็กน้อยนะครับหวังว่าเปิด Ranger ไม่ได้เนี่ย ก็จะเปิดได้เกียร์ อ่ะหีบนำโชคยังเปิดได้อยู่นะ อ่ะเปิดเลยดีกว่าหีบนำโชคเผื่อได้ตั๋วกาชา เหมือนมันไอ้นี่นะ pop-up หายไปแล้วนะครับ โอเคเปิดตัวกาชารอบนึงแล้วเดี๋ยวเปิด เกียร์กันรอบนึงนะ แล้วเดี๋ยวเก็บสะสม ruby กันใหม่เติมกันใหม่ เปิดถึงการันตีแน่ๆล่ะไอดีนี้นะครับ จัดมาหน่อยฮึบ แน่นอนที่สุดครับอ่ะไปเปิดทิ้งท้ายกันที่เกียร์นะครับ ก็แน่นอนล่ะเป้าหมายก็ต้องเป็นเกียร์7ดาวนะครับอาจากนั้นเนี่ยยกเลิกกัน7ที7ดาวมา สักหน่อยเถอะ มันยังไม่เพิ่มโอกาสนะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าใจเย็นสักนิดหนึ่งได้นะครับก็ไปเปิดเพิ่มโอกาส จะดีที่สุดนะครับ โอ้โหมาเลยครับ เกียร์6ดาวนะแต่เราอยากได้เกียร์7ดาวนะครับพลังเวทโจมตียังไม่สูงเท่าไหร่เลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมเอาไปใส่ตัวอื่นๆนะครับเพราะว่ามีโหมดอื่นๆรองรับอีกเพียบเลยนะครับ สักหน่อยไหมโอ้โห ทำไมออกเยอะจังอะ <laughs> ออกดาบเนี่ยเอาไปแจกคนอื่นได้ไหมเนี่ย ว่าผมเองคงจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเรียบร้อย โอเคใครเปิดขอให้โชคดีนะถ้าอดทนได้ครับก็รอเพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งจะดีกว่านะครับอ่ะภาพรวมตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็คงเป็นตัวเอกนะครับ Goblin Slayer นะครับใครขาดตัวชนเนี่ย ก็ได้อยู่นะส่วนตัวนักบวชหญิงนะครับก็จะเป็นทางป่วนทาง buff นะครับที่คิดว่าน่าจะ max กันเยอะอยู่เหมือนกันนะซึ่งผมได้มานี่ก็น่าจะ max อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าใช้กับทนายก็ได้นะครับหรือว่าเอาทนายออกก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ